คุณดูนะคะครูต้องแต่งหน้าเวลาไลฟ์นะคะจากคนไม่แต่งหน้าเลยเพราะอย่างที่บอกค่ะใช้อะไรก็ไม่ได้ใช้อะไรก็คือคนที่เป็นภูมิแพ้หรือคนที่แพ้อะไรง่ายๆหรือเป็นโรคน้ำเหลืองไม่ดีคุณจะรู้เลยว่าเพราะอะไรคุณถึงใช้เคยใส่ต่างหูแล้วหูเป็นน้ำหนองไหม หูอ่ะ
อืม
นั่นพวกน้ำเหลืองไม่ดี
ไม่เคย
พี่อูไม่เคยหรอกนะคะคือเวลาเราเจาะหูอ่ะเราต้องใส่ของแท้เท่านั้น
อ่า
ถ้าเรามาใส่ของราคาถูกๆที่ไม่ใช่เงินแท้ไม่ใช่ทองแท้
มันจะมีอะไร
หูเราจะเป็นแบบ เหมือนน้ำเหลืองอะค่ะ
อ๋อเป็นหนองเหรอ
แล้วเจ็บ มันจะเป็นหนองมันจะเป็นตลอดค่ะถ้าสมมุติเราไปซื้อเอ้ยเราว่าเงินแท้พอเรามาใส่เป็นหนองนั่นไม่ใช่เงินแท้ค่ะนะคะ
อืม อืม
พวกนี้จะรู้ไวนะคะน้ำเหลืองนี่คือไวเลยครูจะเป็นประมาณนั้นนะคะครูจะเป็นประมาณนั้นเลยทีนี้มันก็เลยใช้อะไรยากมากนะคะ สบู่ยาสระผมทุกสิ่งอย่างสมุนไพรหมดค่ะ ใช้อะไรก็จะยากกว่าคนอื่นเพราะว่าน้ำเหลืองไม่ดีนะคะทีนี้ก็อย่างที่บอกค่ะแป้งตัวนี้ จุดเด่นพูดจุดเด่นเลยดีกว่าจุดเด่นของแป้งตลับนี้นะคะคุณอย่างที่บอกมีเบอร์เดียวไม่ต้องเลือกเบอร์ 1เบอร์2เบอร์3กลางหน้าเข้มหน้าขาวไม่ต้องนะคะเบอร์เดียวค่ะเพราะเรามีโปรตีนไหมพี่โอโปรตีนไหม
โปรตีนไหม
โปรตีนไหมแล้วก็ทานาคาแล้วก็ใบบัวบกใบบัวบกช่วยเรื่องอักเสบอยู่แล้ว
ครับ
ทานาคากันแดดคุณก็รู้อยู่แล้วโปรตีนไหมช่วยทำให้ เราเขาเรียกอะไรคะแป้งอะค่ะซึมเข้าไปในหน้าของเราแล้วปรับ
มันจะเป็นเซลล์
โปรตีนก็เหมือนเซลล์มนุษย์เนาะเรารู้ข้อมูลจากเพื่อนของครูที่เขาทำ
ครับ ใช่ อุ้ยตอนนั้นนะกว่าจะมาเป็นผลิตภัณฑ์ตรงตัวนี้ได้นะอุ้ยเรา
ใช่ เราไปคุยเราไปหาข้อมูลเนาะ
เยอะเยอะครับ
กว่าจะมาเป็นตัวนี้นะคะเราใช้โปรตีนไหมเพื่อที่จะให้เป็นโปรตีนตัวเดียวกันกับผิวมนุษย์เรานะคะ
มันเข้ากันได้
ใช่คุณดูนะคะแต่งหน้าไม่ว่าเห็นไหมครูพี่ป่านพี่รุ่งและครูใช้แป้งเบอร์เดียวกันตลับเดียวกันแต่แต่งออกมาแล้วเห็นไหมเข้ากับหน้าใครหน้าคนนั้นเลย
ไปถ่ายรายการครั้งที่แล้วอ่ะช่างแต่งหน้าแบบโอ้โหตามขอตามสะกิดอยู่นั่นแหละ
ติดใจมากช่างแต่ง จริงอันนี้เรื่องจริงนะคะเขาบอกว่าปกติอะช่วงบ่ายขนาดนี้หน้าต้องมันแล้ว
จริงนะจริงๆนะก็เลย อืม
หน้าแบบไม่ว่าเขาเคยแต่งมาแล้วเขาใช้ของแบบแบรนด์เนมแล้ววิวเนาะของ counter brand
เฮ้ยแก
เขาจะต้องหน้ามัน
ทำไม แกไม่ตามซับหน้าอ้าวจะให้ซับอะไรช่างก็ยังบอกเนาะเออจะให้ซับอะไรมันไม่มีอะไรซ้ำ
จริง เพราะหน้า แล้วเราเปรียบเทียบกับอีกคนนึงเนาะที่แต่งเหมือนกันอันนั้นต้องตามซับหน้า3รอบ
เออ ใช่ อืม
นะคะแต่ของเราอะค่ะไม่ต้องเลยไม่ต้องตามซับหน้าครูเลยค่ะจนถ่ายเสร็จอะค่ะนี่เรื่องจริงนะคะจนช่างแต่งหน้าบอกว่าสุดยอดมากเพราะไม่เคยเห็นว่าแป้งอะไรที่คุมได้เบอร์นี้อะค่ะ
อืม
เพราะช่วงกลางวันอย่างที่บอกค่ะมันต้องมีแล้วแหละคนอะมันจะต้องมีแบบ
ม
ตาคีวามมันของหน้ามันจะต้องอะไรแบบนี้ค่ะ
ตัว ออกมาจากรูมขนนะ
อะแต่อย่างที่บอกค่ะพอเราใช้ไปนานๆเนาะรูมันก็จะเริ่มเล็กลงเล็กลงอะค่ะ
อืม
แล้วมันก็จะไม่มีอะไรที่ฝังอยู่นะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะคุณ เวลาหาซื้อแป้งคุณก็แค่ไปหาจุดเด่นของแป้งของคุณว่าคุณต้องการอะไรเป็นพิเศษครูต้องการในเรื่องของช่วยในเรื่องของฉันเป็นคนที่หน้าแพ้แล้วฉันก็ต้องการกันแดดที่มีครบจบเลยฉันไม่ต้องการลงกันแดดลงนั่นลงนี่ ฉันอยากได้จบครบในตลับเดียวได้ไหมไม่ต้องรองพื้นไม่ต้องกันแดดไม่ต้องบำรุง ให้มันจบในตลับเลย อัดเข้าไปค่ะ แต่ต้องเป็นธรรมชาตินะคะอัดเข้าไปค่ะนะคะแม้แต่ซิลิโคนเรายังไม่ใส่เนาะเราใส่น้ำมันแทนน้ำมันจาก พืชสมุนไพรนะคะเพื่อเป็นตัวจับแป้งเนาะทำมาตอนแรกอ่ะใส่น้อยเพราะกลัวอุดตันที่ไหนได้ล่ะพอเราเอาไปคิดค้นใหม่เขาบอกว่างั้นก็เป็นน้ำมันจากโปรตีนเลยนะคะเอาน้ำมันจากโปรตีนใหม่เลยไหมอะไรแบบนี้ค่ะเอาเสร็จแล้วเราก็เอามาให้เขาอะค่ะทดลองนะคะคุณดูนะคะก็ตามนี้ประมาณนั้นนะคะสำหรับแป้ง